พ่อโจฝ่าวมาเนี่ยพ่อ
แน่
ว่าเดี๋ยวไปไหน
พี่มาเดี่ยวหายไปนะจะว่ามันไปแล่นใหม่แล้วบ่ค่ะ ผู้จัดการ
ไปหาผู้บ่าวค่ะ
วันผู้จัดการไปแล่นใหม่แล้วบ่ค่ะ
เอามาเดียวเอามาเดียวไปหาผู้บ่าวบ่
เอ้า หายบ่
หายค่ะ
มันเป็นไปรีทางไหน
แล้วพวกส้มตำ
พ่อว่าให้เราไปหาเพลงหยัง
โอเคไปเลยค่ะอ๋ออยู่นี่นี่
อืม
นั่งนี่ก็ได้แป๊บนึงค่ะ
พ่อบอก
พอเราไม่พูดไม่ใช่พอได้หลากหลายซื้อตอนเตยซื้อเตยซื้อ
จัดการให้เขาไปอันแกะ
เขาก็ลองล้าง อืมพอ
พอให้เราไปแกะ
อ้อนนี้อ่อนพอบ่ต้องเกินนะแต่ว่าตอนเตยไหมฮะช่วงมือในกีฬาขึ้นเตยนะ
อัน
เอ๊ะมวนได้เพลงนี่
อ้าวมันอ่อนนะพี่น้องมันอ่อน
โอเค
คนเลือกได้ไหมคนสุดท้ายเป็นคนเลือก
ว่า
แต่พี่หมอนก็เลือกคนเดียวกันได้จ้ะ
เพราะว่าเสียงเสียงเสียงแกหนักกว่าหมู่ไง
พี่หมอนฟังอยู่ข้างนอกก็ ก็เลือกพี่ยูโรคือกัน
ความรวมองค์รวม
หนักกว่าหมู่แหละรู้ว่าเราอันส่งคนก็คือบ่หมู่แต่เพิ่นน่าจะว่า
อืม ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็เก่ง หมายถึงหมายถึงกรรมการอะ
กรรมการก็เลือก
พ่อโจน่ะเก่งแล้ว
เก่งเก่งแล้วที่เลือกมาหลายคนแล้วที่นี่ก็ยากจะของมาเทื่อนี่
มันเลือกอะไรได้มือนั้น
ขอโทษนะคะ อันอันนี้เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนเลยนะ.